ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็มาพบกับช่องคนชอบปืนฉีดน้ำอย่างเช่นเคยนะครับ อ่า วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกรานะครับ หกหก สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ อ่า คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้กำลังทำงานส่งลูกค้าอยู่นะครับ อ่า คลิปนี้ผมจะขอบ่น สักนิดนึงนะครับ หากใครจะฟังก็ฟังนะครับ ไม่ฟังก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ อ่า วันนี้จะมาพูดเรื่องลูกค้านะครับ ลูกค้าที่อ่าสั่งงานมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมนั่งพูดเลยดีกว่านะครับ อ่า ตอนนี้กำลังขึ้นงานแม็กอยู่นะครับ เป็นงานสี่ห้านะครับ อ่า มาเข้าเรื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องงานผมรีวิวทีหลังนะครับ คือประเด็นมันมีลูกค้านะครับ สั่งงานมานะครับ ตกลงกัน อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ปกติงานผมนะครับ จะเป็นโอนเต็มจำนวนนะครับ ถึงจะส่งงานนะครับ และงานของผมเนี่ยครับ เดือนหนึ่งอ่ะ ผมจะรับแค่ไม่กี่ชุดนะครับ ผมทำแค่พอกินพอใช้นะครับ เอา ชีวิตรอดไปเดือนเดือนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราก็อย่างว่านะครับ มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ เดือนหนึ่งก็หลายอยู่นะครับ แล้วก็ งานนะครับ ไม่มีสำรองนะครับ ผมเคยแจ้งรายละเอียดไปแล้วนะครับ โอนเงินมานะครับ แล้วก็ถึงจะทำงานให้ให้นะครับ ลูกค้าต้องรอนะครับ อ่า เดือนนี้งานทั้งหมด อ๋อไม่ใช่เดือนนี้สิ เดือนที่แล้วนะครับ งานทั้งหมดหกชุดนะครับ แล้วมันมีอยู่เจ้าหนึ่งนะครับ ผมรับแค่หกชุดนะครับ เดือนที่แล้วนะครับ มาเดือนนี้ผมยังส่งงานให้ลูกค้าไม่ครบนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องกราบขอโทษลูกค้าจริงๆนะครับ พอดีติดภารกิจนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ พอดีญาติมาที่บ้านเนาะปีใหม่ อย่างว่านะครับ ผมก็ทำงานไม่สะดวกนะครับ มันก็เลยช้าแล้วก็ต้องทำงานอื่นด้วยนะครับ อ่า ที่ผมจะพูดคือมันจะมีลูกค้าอยู่ประเภทหนึ่งนะครับ สั่งงานนะครับ ดิบดีนะครับทำข้อตกลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแน่พี่เอาชัวร์นะพี่ ผมเอาแน่นอนนะครับ พี่เดี๋ยว ผมโอนให้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับพอสรุปนะครับ ผมขึ้นงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสือกบอกผม อ่าเก็บปลายทางนะครับพี่ อ้าว ตกลงกันตอนแรกว่าโอนครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อ่าโอนครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ อ่าโอนจบที่เหลือนะครับ คือเก็บปลายทางนะครับผมอุตส่าห์ไปทำปลายทางนะพี่ เออให้ใจลูกค้าเราให้ใจลูกค้าพี่เข้าใจไหม แต่สิ่งที่ลูกค้าให้กลับมานะครับ ไม่เอานะครับจะเอาเก็บปลายทางเต็มจำนวนแล้วพี่คิดว่า ยอดเงินเนี่ยมันเท่าไหร่ครับจะให้เก็บปลายทาง บางคนบอกเออโดนโกงมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับบางคนโดนโกงมาห้าพันบ้างหกพันบ้างเจ็ดพันบ้างแปดพันบ้างเก้าพันบ้างหมื่นหนึ่งบ้างนะครับ ผมขอเลยนะครับพี่ จะสั่งงานจากผมนะครับผมให้ใจทุกคนนะครับคุณต้องให้ใจผมกลับมาด้วยนะครับ อย่าเอานิสัยโจรของคนอื่นที่ท่านเคยเจอนะครับมาตัดสินผมนะครับ ผมพูดเกือบทุกคลิปนะครับสั่งงานได้งานนะครับสั่งลมได้ลมนะครับ รอได้ก็รอนะครับรอไม่ได้มึงก็ต้องรอนะครับ พูดแล้วชักจะขึ้นนะครับ เออ อุตส่าห์ทำงานให้นะครับอดหลับอดนอนนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้งานนะครับเอาไปใช้นะครับเฝ้านาเฝ้าสวนนะครับและไอ้พวกเด็กวัยรุ่นนะครับเหมือนเดิมนะครับมึงไม่ต้องทักมานะครับกูไม่ทำให้นะครับ จะทำให้แก่คนที่มีอายุนะครับและต้องการใช้งานจริงๆนะครับ ผมพูดชัดเจนทุกคำพูดนะครับ อ่า เนี่ยนะครับเรื่องที่ผมอยากจะพูดนะครับพอดีผมคาใจมาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาได้ถ่ายคลิปเลยนะครับพอดีต้องเร่งทำเครื่องมือนู่นนี่นั่นด้วยนะครับเพราะว่าผมจะทำให้งานมันรวดเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย คือ เขาเชื่อใจเราอ่ะพี่เข้าใจไหมครับ พอบอกหมื่นหนึ่งปุ๊บ โอเค ผมโอนให้เลยห้าพัน อีกห้าพันพรุ่งนี้ผมโอนให้โอเคจบ สั่งงานมาโอนเงินมาได้งานครับ แต่ถ้าสั่งลมแล้วน้ำลายนะครับ ไปไกลๆเลยนะครับอย่ามาปั่นประสาทเล่นนะครับกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะครับ โปรดจงเข้าใจด้วยนะครับว่าคนทำมาหากินนะครับแล้วผมไม่ได้รับงานพร่ำเพรื่อนะครับ และขอย้ำอีกทีนะครับไอ้พวกเด็กวัยรุ่นเหอะหมอยมึงไม่ต้องทักมานะครับกูไม่ทำงานให้นะครับ เออจะทำให้คนที่อ่าไปเฝ้าไร่เฝ้าสวนเฝ้าบ้านจริงๆนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่า ทะเบียนนะครับมันขอยากนะครับขอยากมากนะครับ ไม่มีเส้นไม่มีสายไม่รู้จักคนในเนี่ยคือจบเลยนะครับ อ่าเนี่ยผมก็ จะพูดประมาณนี้นะครับใครชอบก็ ขอบคุณนะครับไม่ชอบผมก็ไม่ได้ว่านะครับผมขอพูดตรงๆนะครับเพราะผมจริงใจกับลูกค้านะครับเราทำธุรกิจนะครับไม่ได้เล่นขายของนะครับ โปรดเข้าใจด้วยนะครับ อ่าแล้วเรื่องเก็บปลายทางเนี่ยผมขอยกเลิกเลยนะครับ ไม่มีการเก็บปลายทางแล้วนะครับต่อจากนี้ ชัดเจนนะครับไม่มีการเก็บปลายทางไม่ว่าใครก็ตามนะครับไม่มีการเก็บปลายทางแล้วนับจากนี้นะครับ ตอนแรกกะเก็บปลายทางนะครับก็คือเออ ลูกค้าท่านอื่นจะได้สบายใจด้วยนะครับแต่คุณอ่ะคุณมาทำแบบนี้นะครับเท่ากับคุณตัดโอกาสของคนอื่นนะครับ เนี่ยเพราะคุณนะครับ สั่งงานนะครับแล้วไม่เอานะครับแล้วผมเจอเนี่ยเคสแบบนี้นะครับสองสามครั้งแล้วนะครับขึ้นงานไปล็อกเกอร์นะครับ จะเอาปลายทางอย่างเดียวแล้วคือ เข้าใจไหมครับคือของเนี่ยมันเคยไปค้างอยู่ที่ขนส่งนะครับ เนี่ยประเด็นมันตรงนี้ถ้าเขาแกะของขึ้นมานะครับคิดดูจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เอ อาร์ คุณจะให้เก็บปลายทางปลายทางอย่างเดียวนะครับอย่าเอานิสัยจนของคนอื่นมาตัดสินผมนะครับ เนี่ยเหมือนที่ผมบอกนะครับพูดแล้วก็ชักจะขึ้นนะครับหากใช้คำพูดไม่สุภาพผมต้องขออภัยพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับและขอบคุณมากๆครับที่ติดตามผลงานกันนะครับเดี๋ยวจะอัพผลงานให้ดูเรื่อยๆนะครับอ่าชุดนี้ พร้อมลำพร้อม พานท้ายนะครับครบชุดนะครับชุดนี้อ่าอันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับเนี่ยเพราะคุณคนเดียวนะครับ ทำให้คนอื่นหมดโอกาสไปด้วยนะครับไม่มีการเก็บปลายทางใดๆแล้วทั้งสิ้นนะครับ สั่งงานโอนเงินทำงานง่ายจบงานโอนเงิน ส่งงานให้คือจบ ผมพูดชัดเจนนะครับอ่ะมา เรื่องงานครับเรื่องบนผมแค่นี้พอครับชักคลิปชักจะยาวนะตัวนี้เป็นอ่า CZ สี่ห้า นะครับกำลังทำอยู่นะครับ อันนี้ผมใช้เข็มเป็นตัวไทเทเนียมนะครับเนี่ย เนี่ยพอโดนความร้อนเห็นไหมครับสีมันจะเปลี่ยนเลย เนี่ย แล้ว ค่อนข้างนะครับค่อนข้างจะ ทำให้มันติดกับตัวเหล็กเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ แล้วมันเล็กด้วยไงครับโดนไฟแรงๆเนี่ย ปึ๊บเดียวขาดเลยนะครับพอโดนไฟอ่อนนะครับติดไม่เต็มอีกนะครับผมปวดสมองอยู่พักหนึ่งนะครับ เนี่ยกว่าจะทำได้อันนี้ผมใช้ความร้อนนะครับไม่กล้าใช้แก๊สเป่านะผมใช้เนี่ยความร้อนจาก ตัวเครื่องทำความร้อนเนี่ยครับค่อยๆเป่านะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดยังวะ อ่าโอเค นะครับเป่า ผมเป่าไปเรื่อยๆนะครับให้มันดัดดัดไปในตัวนะครับใช้เนี่ย ที่หนีบนะครับอ่าหนีบ แล้วก็ให้มันอ่อนตัวลงนะครับแล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้สักพักนะครับให้มันคืนตัวนะครับเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็ร้อนอยู่นะครับเครื่องนี้นะครับ มันสามารถทำให้ ไม้เนี่ยไหม้ได้เลยนะครับ อ่า อ่าชุดนี้นะครับ ชุดนี้กับชุดนี้ก็ เนี่ย อันนี้ขึ้นพร้อมกันสองชุดนะครับตัวนี้เป็นงานเดียวนะครับ เป็นสี่ห้าเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเสร็จภายในวันนี้นะครับ คาดว่านะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่คีบหลังตรงนี้นะครับ อ่าตัวลังนะครับตัวลังผมก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังเชื่อมติดนะครับแล้วก็ ทำเสร็จหมดขอลังปอกตัวเตะปอกอะไรก็ฝังไว้ ตัวเตะปอกก็ฝังไว้ที่ตัวโครงเหมือนเดิมนะครับเหมือนงานแม็กนะครับแล้วก็เนี่ย ใส่ อ่าคันลังมันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเข็มนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะลองใช้สปริงใหญ่ดูนะครับเพราะว่ารอบที่ผ่านๆมาผมใช้แต่สปริงเล็กนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันต้องแต่งตรงนี้อีกนะครับและแต่งเนี่ยครับเจียมากไม่ได้นะครับ ผมต้องใช้ตะไบนะครับ เนี่ยตะไบนะครับ ค่อยๆเนี่ยถูทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับถูไปถูไปถูไปจนกว่าจะเข้านะครับ แล้วงานพี่เข้าใจไหมครับที่ของผมที่มันช้ามันเป็นงานมือนะครับผมต้องคอยถูไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยถูไปเรื่อยถูไปเรื่อยนะครับแล้วก็ใช้ความร้อนนะครับเป่า ชุบแข็งนะครับ ตรงท้ายมันเนี่ยอ่า เนี่ยครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จ เสร็จแล้วนะครับผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องคนชอบปืนฉีดน้ำนะครับ มีไลน์เดียวเท่านั้นนะครับจะถามสอบถามราคาอะไร add ไลน์มานะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ครับ อีกรอบนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ครับมีไลน์เดียวนะครับ อ่าไลน์ที่เป็นของพวกกาฝากนี่คือผมไม่รู้ไม่เห็นด้วยนะครับผมไม่รับผิดชอบนะครับ เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคุณจะไปโดนโกงกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ร้อยกี่สิบบาทนี่คือผมไม่เกี่ยวนะครับ ชัดนะครับ ผมมีบัญชีเดียวนะครับ เข้าใจนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ แล้วก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามมาตั้งแต่ลงคลิปนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ และเจอกันใหม่ครับผม คนชอบปืนฉีดน้ำครับ สวัสดีครับ